โครงการแว่นตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ายกัลยาณิวัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ พร้อมด้วยผู้บริหารกรรมการบริษัทห้างแว่นท็อปเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแว่นตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและมอบแว่นสายตาให้กับพี่น้องสมาชิกโครงการศิลปาชีพที่ประสบปัญหาสายตาและก็การมองเห็นและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้างแว่นท็อปเจริญได้ให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นแล้วก็มอบแว่นค่ะให้ฟรีกับพี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ครับภายในงานมีการบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นพร้อมทั้งสั่งจ่ายยาตามอาการแก่ประชาชนฟรีนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการจัดบริการตัดผมฟรีให้กับสุภาพบุรุษด้วยนะครับจากกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสอง ในโครงการเกษาสานใจเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายสร้างความสุขเติมพลังใจแก่ประชาชนที่เข้ารับบริการในครั้งนี้ครับ